สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆแฟนกีฬา พบกันอีกครั้งกับสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight รายการที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดทุกประเด็นร้อนในวงการกีฬา ทั้งข่าวเด่น ผลการแข่งขัน และมุมมองเชิงลึก คลิปนี้ไปติดตามรับชมผลงานโมเม ธนัชชา สุขสด ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า พวกเธอและผองเพื่อนกำลังทำผลงานได้ดี พาทีมคว้าชัยได้อีกนัด พร้อมนำโด่งหัวตาราง ทิ้งห่างอันดับสองฮุนได ทีมเก่าวิภาวีถึง ห้า คะแนน เรียกได้ว่า ชนะทีมใหม่วิภาวีอย่างเรสปาร์คทำคะแนนหนีทีมเก่าของวิภาวีขาดลอยถึง ห้า แต้มเลยทีเดียว ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ชื่อของโมเม ธนัชชา สุขสด กลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้ง หลังพาทีมการทางพิเศษเกาหลี หรือฮันกุกโดโรคงซา โชว์ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ในศึกวอลเลย์บอลหญิง KOVO ลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก โดยล่าสุด โมเมทำคะแนนแตะหลักเกือบ หนึ่งร้อย แต้มในรอบแรก ช่วยทีมเก็บชัยถึง ห้า จาก หก นัด พร้อมพาทีมขึ้นนำเดี่ยวเป็นจ่าฝูงลีกแล้ว และที่ต้องชมคือ เธอเล่นร่วมกับโมมาและคังโซฮวี ได้อย่างลงตัวมาก กลายเป็นสามประสานพลังตบ ที่คู่แข่งต้องเตรียมรับให้ดี โดยในวันนี้ทีมของพวกเธอลงสนามพบกับจองกวันจังเรสปาร์ค ผลปรากฏว่าฮันกุกโดโรคงซา ใช้เวลาเพียง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบหก นาที เฉือนชนะไปอย่าง สามต่อศูนย์ เซต ฟังดูเหมือนขาด แต่คะแนนต้องบอกว่าหวาดเสียว ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางผู้ชมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ที่สนามเทจอนชุงมูยิมเนเซียม
เซตแรกเริ่มเกมมา ทีมเรดสปาร์คจองกวันจัง ออกตัวแรงนำก่อน ห้า ต่อ หนึ่ง แต่ทางฝั่งไฮพาสหรือการทางพิเศษเกาหลีไม่ยอมง่ายๆ ธนัชชา สุขสดโชว์ฟอร์มเฉียบทำแต้มต่อเนื่อง จนทีมตามตีเสมอได้ หก ต่อ หก จากนั้นเกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคังโซวีขึ้นบล็อกแต้มสวยให้ไฮพาสแซงนำ เจ็ด ต่อ หก และยังคงกดเกมรุกต่อเนื่องจนหนีห่างเป็น สิบสาม ต่อ เก้า แต่เรดสปาร์คไม่ยอมแพ้ ฮึดกลับมาทำสี่แต้มรวด ไล่มาเสมอที่ สิบสาม ต่อ สิบสาม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้งสองทีมใส่กันสุดพลัง ลูกยาวๆหลายแรลลี่เรียกเสียงเฮจากกองเชียร์ทั้งสนาม โดยเฉพาะจังหวะที่เรดสปาร์คจี้มา สิบห้า ต่อ สิบหก แรลลี่นั้นยาวมากจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นเซตเปิดเกมที่ดุเดือด สมศักดิ์ศรีสองทีมแถวหน้าแห่ง KOVO ลีกเลยทีเดียว
โมมายังคงเป็นตัวเด็ดของไฮพาสเซตแรกเธอขึ้นทำแต้มสำคัญให้ทีมหนี สิบเจ็ดต่อสิบห้า แต่ฝั่งของเรสปาร์คทีมของวิภาวีสีทองที่กำลังรักษาอาการบาดเจ็บก็ไม่ยอมง่ายๆ ขึดกลับมาทำสามแต้มรวด พลิกแซง สิบแปดต่อสิบเจ็ด เกมเริ่มเดือดขึ้นทุกขณะ ช่วงปลายเซตทั้งสองทีมผลัดกันขึ้นนำทีละแต้มแบบหายใจรดต้นคอ จนคังโซวีตบแต้มให้ไฮพาสขึ้นนำ ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบ แต่อีซอนอูจากเรสปาร์กก็ไม่ปล่อยให้หลุด ทำแต้มตีเสมอเป็น ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเอ็ด เกมเข้าสู่ช่วงตัดสินอย่างสุดมัน ก่อนที่คิมเซบินจะขึ้นบล็อกแต้มสุดท้ายอย่างเฉียบขาด ปิดเซตแรกให้ไฮพาสชนะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง ใช้เวลาไปถึง ยี่สิบเก้า นาทีเต็ม บรรยากาศในสนามตอนนั้นเดือดสุดๆ ทั้งสองทีมเล่นด้วยพลังเต็มร้อย เสียงเชียร์ดังกระหึ่มแทจอนชุมมูยิมเนเซียมแบบสุดสะใจแฟนๆวอลเลย์เกาหลีเลยทีเดียว
เซตที่ สอง กลายเป็นฉากดราม่าสุดเดือดของเกมนี้เลยค่ะ ไฮพาสเหมือนจะหลุดฟอร์มตั้งแต่ต้นเซต เมื่อตัวหลักถูกจับทางหมด โค้ชต้องตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่นยกชุด เหลือไว้เพียงคังโซวี ที่ยังยืนคุมจังหวะอยู่ในสนาม ช่วงนั้นสถานการณ์ดูเหมือนจะแย่สุดๆ เพราะตามอยู่ถึง แปดถึงเก้า แต้ม สกอร์ขาดไปไกลถึง สิบสาม ต่อ ยี่สิบ แต่ใครจะคิดว่าพอส่งผู้เล่นสำรองลงมา เกมกลับเปลี่ยนหน้าแทบจะทันที เกมรับของไฮพาสเหนียวแน่นผิดหูผิดตา ตัวรับบอลแรกเก็บแทบทุกลูก เปิดทางให้ทีมเริ่มไล่ทำแต้มทีละคะแนน จนตีตื้นมาเป็น สิบแปด ต่อ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบสอง แบบสะใจแฟนๆ ทั้งสนาม แม้เรสปาร์กจะไม่ยอมง่ายๆ ขึ้นนำ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อีกครั้ง แต่ไฮพาสไม่ถอย ตอบโต้ด้วยความมั่นใจ กด สี่ แต้มรวด ปิดเซตด้วยชัยชนะ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ใช้เวลาไปทั้งหมด สามสิบ นาทีเต็ม เรียกได้ว่าเป็นการพลิกนรกกลับมาชนะที่ทำเอาแฟนๆ อ้าปากค้างกันทั้งยิมเลย นักตบตัวหลักและกลุ่มสำรองที่ลงมาช่วยกันเล่น สมควรได้เสียงปรบมือดังๆ จากทุกคนในสนามเลยจริงๆ
เซตที่ สาม เปิดเกมมาทั้งสองทีมยังคงเล่นกันได้อย่างสูสี ต่างฝ่ายต่างสู้กันแต้มต่อแต้ม ช่วงกลางเซตเกมยังคงเบียดกันแบบไม่มีใครยอมใคร สกอร์ไล่กันแต้มต่อแต้ม แต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายเซตไฮพาสเริ่มโชว์ความแน่นอนกว่า ทั้งเกมรับที่เหนียวแน่น และบอลแรกที่นิ่งขึ้น ก่อนที่ปิดเซตไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด นาที ปิดเกม สามต่อ ศูนย์ เซตอย่างเหนือชั้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่ไฮพาสแสดงให้เห็นถึงพลังทีมเวิร์ก ความมั่นใจ และจิตใจที่แกร่งสุดๆ ในการลุยศึก KOVO ลีกซีซั่นนี้ค่ะ
และนี่คือผลการแข่งขันที่แฟนๆ Hi-Pass ต้องยิ้มกันทั้งประเทศค่ะ เพราะสาวๆ จากการทางพิเศษเกาหลีหรือ Hi-Pass เอาชนะจองกวันจังเรสปาร์กไปได้แบบสุดมัน สาม เซตรวด แม้เกมจะดูสูสี แต่ถ้าดูจากสถิติหลังเกมจะเห็นว่า Hi-Pass เล่นได้แน่นอนกว่าในทุกจังหวะค่ะ โดยเฉพาะเกมรับและบล็อกที่เฉียบขาดกว่า จองกวันจังทำพลาดเองถึง ยี่สิบสอง ครั้ง ขณะที่ไฮพาสเสียเพียง สิบ ครั้งเท่านั้น ส่วนในเกมรุกทั้งคู่มีเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกัน จองกวันจัง สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฮพาส สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จุดที่สร้างความแตกต่างคือเกมรับ ไฮพาสขุดบอลได้ถึง หกสิบเจ็ด ครั้ง มากกว่าฝั่งตรงข้ามที่ หกสิบเอ็ด ครั้ง และนั่นคือสิ่งที่ช่วยให้พวกเธอรักษาความได้เปรียบจนปิดเกมได้อย่างสวยงาม มาถึงช่วงสรุปผลงานรายผู้เล่นของทีมการทางพิเศษเกาหลีหรือไฮพาสกันบ้างค่ะ นัดนี้ทุกคนมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าชัยเหนือจองกวนจัง สาม เซตรวดได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มที่ตัวหลักของทีมอย่างโมมาทำไปทั้งหมด ยี่สิบสาม คะแนน จากการรุกเพียง ห้าสิบสอง ครั้ง แต่สำเร็จถึงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมยังช่วยเกมรับได้ถึง สิบสอง ครั้งเต็ม บอกเลยว่าฟอร์มของเธอยังคงร้อนแรงสมฉายาเครื่องจักรทำแต้มของไฮพาสค่ะ ต่อด้วยคังโซวี ตัวหลักชาวเกาหลีที่วันนี้เล่นครบเครื่องจริงๆ ทำไป สิบสอง คะแนน ทั้งตบ ทั้งบล็อก ทั้งรับ รวมถึงช่วยทีมในเกมรับได้ถึง สิบเอ็ด ครั้ง เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้ทีมไม่เสียสมดุลในช่วงสำคัญ ส่วนดาวรุ่ง คิมเซบิน และอีจียุน คู่บอลเร็วของทีม ก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม บล็อกแต้มรวมกันถึง ห้า ครั้ง โดยเฉพาะเซบินที่ขึ้นบล็อกปิดเซตแรกให้ทีมได้อย่างสุดสวย ด้านธนัชชา สุขสด ตัวแทนจากไทยแลนด์ของเรา วันนี้ดูเหมือนจะเล่นไม่ออกเลยค่ะ ทำแต้มรวมอยู่ที่ ห้า คะแนน แต่สิ่งที่โดดเด่นคือเกมรับค่ะ เธอขุดบอลได้ถึง แปด ครั้ง และยังเสิร์ฟแต้มสำคัญให้ทีมในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ครบเครื่องและนิ่งขึ้นทุกนัดจริงๆ และนี่คือภาพรวมตารางคะแนนล่าสุดของศึกวอลเลย์บอลหญิงเกาหลี KOVO ลีกค่ะ ตอนนี้ทีมการทางพิเศษเกาหลี หรือไฮพาสยังคงรั้งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น มีถึง สิบหก คะแนนจาก เจ็ด นัด ชนะถึง หก แพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ส่วนอันดับ สอง เป็นของ ฮุนไดคอนสตรัคชัน ที่มี สิบเอ็ด คะแนน ขณะที่ Pepper Saving และ GS คัลเท็กซ์ ไล่มาติดๆที่ สิบ คะแนนเท่ากันเรียกได้ว่าการลุ้นพื้นที่หัวตารางกำลังเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ ขยับมาดูโซนกลางอย่าง จองกวานจังเรดสปาร์กและฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์ส ตอนนี้มีแต้มเท่ากันที่ เจ็ด คะแนน ส่วน ไอ บี เค ธนาคารอุตสาหกรรมยังอยู่อันดับสุดท้าย มีเพียง ห้า คะแนนจาก หก นัด
สำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลไทยและเกาหลี ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือไฮพาสที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายปี และแน่นอนว่าทีมงานสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight จะยังคงติดตามผลงานของพวกเธออย่างใกล้ชิด
อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ เพราะทุกชัยชนะของโมเมจะมีเราอยู่ข้างๆเสมอค่ะ